รอบนี้ทางฝั่งของปูตินนะคะที่เหมือนถูกลูบคมเลยนะคะท่านนิพัฒน์มองว่ารัสเซียจะตอบโต้อย่างไรปูตินเมื่อเจอปฏิบัติการครั้งนี้ของยูเครนก้าวต่อไปเขาจะรับมืออย่างไร
รัสเซียเองก็มีทางเลือกอีกเยอะเพราะว่า2ปีเศษรัสเซียเองก็ทุ่มเทสรรพกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับงานทางการทูตการเมืองระหว่างประเทศไม่มีลดลาวาศอกเลยนะครับ ทุกขณะของการทำสงครามเนี่ยมันคือการที่จะต้องรุกทำให้ตัวเองมีอำนาจต่อรองเสมอจะไม่ใช่เป็นผู้แพ้ตลอดกาล การพูดคุยที่จะหาทางยุติสันติภาพที่เกิดขึ้นอาจจะชะงักเรื่องลดลาวาศอกกันคำพูดคำจาที่มาจากปากผู้นำที่จะพูดถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขหรือว่าเกิดสันติภาพขึ้นไม่มีเลยตรงนี้คือเป็นสิ่งบอกเหตุชิงไหวชิงพริบกันตลอดเนี่ยยาวครับยังอีกยาว
สิ่งที่ท่านนิพัฒน์วิเคราะห์นั้นน่าสนใจนะคะโอกาสจะเกิดขึ้นอีกมีแต่คงจะไม่ใช่จุดเดิมนะคะแล้วก็รอบนี้ทางฝั่งของปูตินนะคะที่เหมือนถูกลูบคมเลยนะคะก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายบุกปฏิบัติการมาตลอดนะคะถูกบุกเข้ามาในครั้งนี้มีรายงานข่าวค่ะว่าอาจจะมีการแถลงในช่วงค่ำคืนนี้นะคะตอนนี้เรายังต้องรีเช็คข้อมูลท่านนิพัฒน์มองว่ารัสเซียจะตอบโต้อย่างไรปูตินเมื่อเจอปฏิบัติการครั้งนี้ของยูเครนก้าวต่อไปเขาจะวางแผนจะรับมืออย่างไรคะ
มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินนิดหนึ่งนะครับ เรื่องที่มีความพยายามที่จะเจรจากันอยู่ ที่จะหยุดยิง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าโยงเส้นเข้าหากันตรงนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าการบุกครั้งนี้นะครับการรุก Operation ในครั้งนี้ที่ออกไปนอกประเทศเนี่ย มันก็คืออำนาจการต่อรอง สักนิดหนึ่ง นะครับที่จะเอาไปพูดกันบนโต๊ะหรือว่าจะเอาไว้แลกอะไรกันหรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ สิ่งที่ คุณกีต้าได้พูดมาว่าปูตินจะแถลงหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่จะแถลงผมเชื่อว่า เดาๆนะครับเดาเก่งข้อสอบเอา ก็หมายความว่าอาจจะเป็นการพูดถึงว่าถ้าเช่นนั้น การพูดคุยที่จะหาทางยุติ หาสันติภาพที่เกิดขึ้นอาจจะชะงัก อาจจะถูกเลื่อนออกไป อะไรหรือเปล่า ทุกอย่างเนี่ยครับ ทุก ชั่วขณะทุกขณะจิตเนี่ยของการทำสงครามเนี่ยมันคือ การที่จะต้องรุก นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองมีอำนาจต่อรองเสมอ นะครับจะไม่ใช่เป็นผู้แพ้ตลอดกาล เพราะฉะนั้นการสิ่งที่จะแถลงน่าสนใจครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไร
ส่วนการตอบโต้กลับของรัสเซียจะรุนแรงมากกว่าที่เขาจะต้องเผชิญจากที่ยูเครนมาบุกเขาไหมคะ เพราะว่าก็ดูเหมือนว่าเป็นการ ทำให้รัสเซียนั้นค่อนข้างจะเสียหน้าพอสมควร ถูกลูบคมพอสมควรในการบุกเข้ามา
ครับรัสเซียเองก็มีทางเลือกอีกเยอะนะครับเพราะว่า2ปีเศษเนี่ยนะครับ900เกือบ900วันที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียเองก็ทุ่มเทสรรพกำลัง ทุกสิ่งทุกอย่างคนอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับงานทางการทูตการเมืองระหว่างประเทศ รัสเซียไม่มี ลดลาวาศอกเลยนะครับ แม้แต่เรื่องเดียว ในเวลาเดียวกันทางโลกตะวันตกวันนี้ ที่ คึกคักที่สุด ก็คือเรื่องของ F-16 ที่ไปอยู่ในมือของยูเครนแล้วแต่ทราบว่าขณะนี้ยังไม่ได้ operation นะครับยังไม่ได้ขึ้นบินเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยตรงนี้ ก็เอาเป็นว่าที่ ซาซากันลงไปเนี่ยวันนี้ก็กลับคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทำข่าวมาคุณกีตาร์ทำข่าวมา2ปีกว่านะตอนแรกๆก็มาขึ้นพีคเลยนะครับ คนก็ติดตามกันอยู่ และมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมันเป็นสงคราม ระดับโลกครับ
ค่ะ
แต่แล้วมันก็ซาลงมาและขณะนี้มันก็ขึ้นมาอีกนะครับในเรื่องของความสนใจอะไรต่างๆผมก็คิดว่า นะครับน่าเห็นใจขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงเดี๋ยวจะไปพูดเรื่องการรบอะไร คือถ้าเราดูข่าวนะครับภาพยนตร์ภาพนิ่งอะไรต่างๆเหล่านี้ สิ่งที่ตัวความรู้สึกผมเองคิดว่าท่านผู้ชม ทั้งโลกนะครับคนทั่วโลกเนี่ยคงสงสารประชาชนครับ วันนี้เนี่ยเขาสิ้นเนื้อประดาตัว แล้วก็สิ่งที่เราเห็นกันมาเนี่ย เสียชีวิต สูญเสียกันมหาศาลนะครับตัวเลขทำไปทำมาจะเป็นแสนเอานะเนี่ย ทั้งสองฝ่ายรวมกันบ้านเมืองแหลกพินาศหมด สิ่งที่กำลังจะมาถึงอีกครั้งหนึ่ง ที่เรา หรือฝรั่งก็ชอบพูดกันเสมอ Winter is coming เดี๋ยวหน้าหนาวจะมาอีกแล้วนะครับจะเป็นหน้าหนาวที่3แล้วนะครับตรงนี้แต่เราก็จะเห็นภาพนะครับของความ ทรมานนะครับของทหาร ที่อยู่ในสนาม เท้านะครับ เท้าเนี่ยที่มีหิมะเกาะอะไรเนี่ยมันจะเน่า นะครับ ต้องดูแลเท้าเป็นอย่างดีเอาละครับดินเฉอะแฉะเหนียวยานเกราะลงไปติดในเลนในโคลนอะไรต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันก็ ยังมองไม่เห็นนะครับว่ามันจะจบอย่างไร อันนี้ขอเพิ่มความรู้สึกแทรกไปหน่อยว่า มันโหดครับมันโหดจริงๆสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้
ดังนั้นในมุมมองท่านนิพัฒน์นะคะฉากทัศน์หลังจากนี้ ในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเราก็ อาจจะเห็นการสู้รบที่ยืดเยื้อต่อไปใช่ไหมคะ
ครับ ยังไม่มี เรียกว่า จุดร่วมเลยนะครับที่จะทำให้ หลายอย่างเนี่ยบางครั้งเนี่ย เราติดตามสถานการณ์ประเภทนี้ไปเนี่ย เราก็พอจะมองเห็น นะครับว่าอะไรมันพอแค่ไหน ใช่ไหมครับว่ามันน่าจะหยุดลงแค่นี้นะหรือว่าท่าทีต่างๆมันซอฟต์ลง แต่ขณะนี้ไม่มีเลยนะครับ เรื่องต่างๆที่ถือว่า ลดลาวาศอกกัน คำพูดคำจาที่มาจากปากผู้นำ ที่จะพูดถึง การอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข หรือว่าเกิดสันติภาพขึ้นนะครับ ไม่มีเลย ตรงนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งบอกเหตุครับ พอเราเห็นไอ้บริบทตรงนี้นะครับยังห้ำหั่นกันอยู่ แล้วก็ชิงไหวชิงพริบกันตลอดเนี่ย ยาวครับยังอีกยาว